ปกติหน้าทุเรียนตะวันออกออกเดือนแต่เดือนสามปีนี้มันเลื่อนลงมาที่ต้นฤดูที่เดือนสี่กลายเป็นว่าฝนปกติตกเดือนสี่เดือนห้าช่วงพายุฤดูร้อนแต่ปีนี้ถึงตอนนี้ไม่ตกเลยนะฮะมันจะเลื่อนไปถึงเดือนห้าเดือนหกเพราะฉะนั้นปริมาณคาดการณ์ว่ามันจะลดลงอีก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การคาดการณ์ของต้นปีเนี่ยปริมาณการเพาะปลูกนั้นจำนวนสวนเยอะขึ้นผลผลิตอ่ะเขาคาดการณ์ว่าเยอะขึ้นแต่ปรากฏว่าพอหน้าแล้งเนี่ยปกติเนี่ยฝนมันจะไม่ทิ้งช่วงห่างระหว่างช่วงเดือนสี่ก็จะมีพายุฤดูร้อนทำให้ฝนตกน้ำหนักของลูกต่อผลเนี่ยมันก็ยังทำให้ลูกมันขยายใหญ่ก็มีปัญหาแค่อย่างเดียวคือแล้งกลัวน้ำไม่พอตอนนี้ครึ่งแรกก็จบไปแล้วแล้วตอนนี้เรามาครึ่งหลังแล้วถ้าน้ำไม่พอผลผลิตลูกมันจะเล็กลงรายได้ต่อสวนมันก็จะลดลงปริมาณการส่งออกก็จะลดลงชาวสวนก็ตัดสินใจตัดลูกทุเรียนทิ้งเพื่อรักษาต้นของมันไม่งั้นมันจะตายถ้ามันขาดน้ำไปเยอะเพราะว่าน้ำต้องไปเลี้ยงทั้งลูกทั้งต้นเพราะฉะนั้นปริมาณคาดการณ์ว่ามันจะลดลงอีก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราถึงจุดพีคและจุดที่ปริมาณออกที่เยอะที่สุดแล้วแล้วตอนนี้คือช่วงหลังอีกครึ่งทางคาดว่ามันจะลดลงอีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ราคาก็ขยับขึ้นจากปกติปีที่แล้วช่วงพีคที่สุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลตอนนี้มันอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท การแข่งขันแบบเสรีนะฮะชาวสวนได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่ามี demand เข้ามามีคนมารับซื้อทุเรียนส่งออกไปทุกคนก็แข่งกันซื้อผู้ประกอบการก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราต้องไปแย่งซื้อกับล้งจีนแต่แน่นอนถ้าเราซื้อไปแล้วของมีคุณภาพส่งไปขายได้กำไรกลับมาแล้วก็มีทุนในการมาแย่งซื้ออีกราคาไม่ได้ส่งผลกับผู้ประกอบการเท่าไหร่เพียงแต่ว่าต้องใช้ทุนที่เยอะขึ้น ถ้าเรามองลึกๆเข้าไปเนี่ยเรื่อง term credit term ไม่ว่าจะเป็นล้งหรือชาวสวนถ้ามีผู้ประกอบการหรือล้งจีนหรือนายทุนจีนมาซื้อต้องดูเรื่องเงินดีๆว่าเขาจ่ายตรงตามไหมหรือชาวสวนได้รับเงินไหมไม่ใช่มาเอาของไปแล้วหายไปเลยแล้วเงินก็ไม่ได้อันนี้เกิด loss กับชาวสวนมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทุกปีทุกปีอย่างปีนี้ก็เริ่มมีเหตุการณ์ประเภทนี้แล้วครับ ทุกคนเขาจะมามองเรื่องระวังคู่แข่งคู่แข่งผมมองว่าเราพัฒนาตัวเองยังไงดีวะคู่แข่งเขาพัฒนาเราควรไปมองเขาว่าเขาพัฒนาด้านไหนสมมติว่าปริมาณเขามากขึ้นแน่นอนพื้นที่เพาะปลูกผมยกตัวอย่างทุเรียนนะฮะแต่ต้องดูว่าราคาขายของเขามันโตขึ้นหรือเปล่าถ้ามันไม่โตขึ้นแสดงว่าคุณภาพเขายังไม่ได้กลับมาดูของเราถ้าเราปริมาณเราโตขึ้นราคาขายมันก็โตตามแล้วก็ราคาขายเราแพงขึ้นนั่นหมายถึงว่า demand มันยังมีเยอะเพราะว่าของเรามีคุณภาพถ้าบอกว่าเอ้ยเขามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดส่วนแบ่งการตลาดของสินค้าเกษตรหรือผลไม้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับปลายทางมันขึ้นอยู่กับต้นทางซึ่งมีปริมาณแค่ไหนปลายทางแน่นอนมันบริโภคไม่จำกัดอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยโควต้าหรืออะไรที่บอกว่าถูกจำกัดได้แค่นี้เข้าได้แค่นี้นั่นคือแย่ง market share กันตอนนี้ market share เรายังไม่รู้เลยว่าจุดสูงสุดของ market share อยู่ที่เท่าไหร่